อ่ะอีกเกมหนึ่ง
เฮ้ย น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
โฟกัสคะ
อย่าเอาคนอื่นมาสู้แทนสิ
สู้ สู้ของพี่เล็กค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ อยากเล่นปะคะ ไปยิงฉุบได้ไหม โฟกัสอ่ะ โฟกัสไม่อยากเป่ายิงฉุบเหรอคะ ทำไมอะคะ
เอางี้
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ไม่ต้องเป่ากับพี่ ไม่ต้องเป่ากับพี่ใครอายุมากสุดนะของเรา
พี่หลาพี่หลา
นี่
มา
นี่นี่นี่ มา
เล่นไหน เป่ายิงฉุบไหมคะเป่ายิงฉุบ
ตาเดียวตาเดียวตาเดียว
ตาเดียวตาเดียว ตาเดียวเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม นะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ถูกต้องออกแล้ว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบสิ
เอาใหม่มาใหม่มาใหม่เอาพร้อมกัน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เดี๋ยว ป้าขี้โกง
ไม่น้องออกเร็วน้องออกเร็ว
น้องออกเร็วเอาใหม่เราเองดีกว่า
มา สนุกมาใหม่ค่ะ
เมื่อกี้แค่ให้เปรียบเทียบระหว่างสองวัย คนต่างวัยมา
จะออกกำลังกายนะ
ก็ออกเลยออกกำลังกายสิ
โอเคเชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่อ
โอเค
เพราะฉะนั้นเล็กจะออกค้อน เฮ้ยกระดาษสิ
เอาไง อ่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เราเป็นแมนอยู่แล้ว
2-1ค่ะตอนนี้2-1อ่ะ ผ่านครับ
ออกอะไร
ค้อน
ค้อนโอเคออกกรรไกร
ขอ แพทกันก่อน แพทกันก่อน
ค้อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตอบอะไร
กรรไกรไง
โอเคโอเคเชื่อไหมเชื่อไหมอีกเชื่อเชื่ออ่ะ อยากจะรู้ว่าเชื่อใจได้หรือเปล่านะ
ยัง
ทำไมแข่งเป่ายิงฉุบแล้วหน้าแดงวะ โอเคไหม โอเค
ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ออกอะไรนะ
พร้อม
โอเคกันไกล
โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ โอเค2-2
สอง
ตอนนี้ขอให้ไม่มีใครบอกว่าจะออกอะไรแล้วกัน
โอเค ตาสุดท้ายตัดสินค่ะ มองตามมองตากันมองตา มองตากัน พร้อมยัง
มา
มา มา ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เราได้ทีมชนะของเราแล้วค่ะ คือทีมสีชมพู กลับเข้าที่เดิมค่ะ
โอ้ยสอง